สวัสดีครับ กลับมาเจอกันอีกแล้วกับ Ohmykid สำหรับคลิปนี้นะครับ เราจะเอารถแมคโครหรือว่า excavator หรือว่ารถขุด หรือรถอะไรก็แล้วแต่ที่น้องๆจะเรียกนะครับ ที่มันสามารถขุดดินได้ มาไล่ลำดับเรียงโชว์ให้ดูกันนะครับ เริ่มจากคันที่เล็กที่สุดเลย เจ้าคันข้างหน้านี้ ไปจนถึงเจ้าคันที่ใหญ่ที่สุดที่เราตั้งบนโต๊ะนี้ได้ ก็คือเจ้าคันสีเหลืองนะครับ เดี๋ยวเราจะมารีวิวให้ดูทีละคันกันเลยนะครับ จากคันที่เล็กที่สุด ไปจนคันที่ใหญ่ที่สุด คันไหนมันจะเจ๋งที่สุด และคันไหนจะน่าเล่นที่สุดอ่าเรามาดูกันเลย เริ่มจากคันไหนดี เอาคันเล็กก่อนแล้วกันนะครับ คันเล็กคันที่หนึ่งนะครับ เป็นรถแมคโครรุ่น เก้าสามหก ของยี่ห้อเลียบเฮอร์ อันนี้ถ้าน้องๆไปดูตามคลิปวิดีโอใน YouTube ครับจะเห็นเลยนี่ เจ้าเลียบเฮอร์นี่นะครับ เป็นรถแมคโครที่ก็ถือว่าเป็นของทางฝั่งยุโรปเนาะ มีชื่อเสียงอยู่นะครับ แล้วก็จะเป็นบริษัทที่ทำเครื่องจักรกลหนักนะครับ มีทั้งรถแมคโคร รถบรรทุก รถตัก รถบูลโดเซอร์นะครับ หลายอย่างเลย คันนี้เป็นรุ่น เก้าสามหก นะครับ อันนี้เป็นของยี่ห้อมาจอเรตนะครับ เราเพิ่งซื้อมาไม่นานนี้เอง ตัวรถเป็นเหล็กนะครับ เคยรีวิวให้ดูไปแล้วมาคู่กับรถบรรทุก ซึ่งคันนี้เนี่ย ราคาตอนซื้อมาพร้อมรถบรรทุกจะอยู่ที่ หนึ่งร้อยสี่สิบ บาทนะครับ ก็ตกคันละ เจ็ดสิบ บาท จะมีรถบรรทุกอีกคันหนึ่งที่ไซส์ประมาณนี้นะครับ ไว้เล่นคู่กัน ตัวนี้แขนขยับได้นะครับ หมุนได้ สามร้อยหกสิบ องศา นะครับ อย่างนี้ อ่า แต่ห้องคนขับนะครับ ไม่มีกระจกปิดเนาะ ห้องขับเป็นแบบเปิดนะครับ แล้วก็ข้อตรงนี้จะงอไม่ได้นี่ งอได้แค่ แค่ตรงนี้ที่เดียว นี่ งอแค่นี้ แล้วก็ตรงนี้ อ่า บุ้งกีเป็นพลาสติกด้วยนะครับ แต่น้ำหนักดีเนาะ ตัวฐานเป็นเหล็กนะครับ ตรงนี้เป็นเหล็ก ตรงนี้เป็นเหล็ก แล้วก็มีล้อด้านล่างสี่ล้อแบบนี้ ตรงนี้หมุนไม่ได้นะครับ สำหรับเจ้าเลียเพอร์คันนี้ขายเป็นคู่ ราคาพร้อมรถบรรทุก หนึ่งร้อยสี่สิบ บาท ต่อไปคันที่สอง นี่ อันนี้ก็รถขุดเหมือนกัน แต่เป็นรถขุดที่อยู่บนรถบรรทุกนะครับ ก็สามารถเดินทางงานได้เร็วนะครับ คันนี้ถ้าเกิดเราเห็นบนถนนมันจะวิ่งช้าอย่างนี้ ตึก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  แต่คันนี้ไวเห็นไหมครับ ไว อย่าเข้าไปงานไหนก็ได้ แต่เวลาไปเจอที่ดินที่น้ำ ล้อมันติดลมแน่นอนนะครับ สู้ล้อพวกแบบนี้ที่เป็นตีนตะขาบไม่ได้ คันนี้นะครับ ได้มาจากร้านมินิมาร์ทแถวบ้าน สองคันอีกแล้ว ขายเป็นคู่อีกแล้ว คู่กับรถบรรทุกเหมือนกัน สองคันหกสิบบาท ก็คันละสามสิบบาทนะครับ คันนี้นี่ แขนขยับได้สามท่อนนะ อันนี้นี่ อันนี้ได้แค่ อันนี้ได้หนึ่ง สอง นะครับ คันนี้คู่ละหนึ่งร้อยสี่สิบ อันนี้คู่ละหกสิบ คันละสามสิบบาท ขยับแขนได้หนึ่ง สอง แล้วก็บุงกีขยับได้ บุงกีสามนะครับ สามท่อน แต่หมุนไม่ได้ หมุนไม่ได้นะครับ คันนี้มาเป็นรถบรรทุก แล้วก็มีลานมาด้วยดู นี่ นี่ คันละสามสิบบาทนะครับ เล่นคุ้มเลยคันนี้นะครับ ดู วิ่งเร็ว วิ่งฉิวเลยนะครับ นี่เป็นอีกคันหนึ่งที่เป็นรถขุดเหมือนกันนะครับ น้องๆสังเกตไหมว่าโทนของมันจะสีเดียวกันเลยก็คือสีส้มสีเหลืองนะครับ แล้วก็ตัดด้วยสีดำไปในทางเดียวกันนะครับ อ่ะ มาดูอีกคันหนึ่ง อันนี้คล้ายๆกันก็คือเป็นเจ้ารถแมคโครที่อยู่หลังรถบรรทุกเช่นกัน แต่อันนี้มากับเซ็ตรถบรรทุกชุดใหญ่นะครับ คันนี้มีมาหลายคัน แต่ในเซ็ตเนี่ยมีรถขุดมาแค่คันเดียว ก็คือคันนี้ อันนี้ดีกว่าคันเมื่อกี้นิดนึงตรงที่ นี่แมคโครหมุนได้นี่แมคโครหมุนไม่ได้นะ อันนี้หมุนได้ หมุนได้สามร้อยหกสิบองศาแล้วก็แขนก็ขยับได้อย่างนี้ตึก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  ตึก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 ตักอย่างนี้นี่ตักนี้แต่ตรงนี้ขยับไม่ได้นะครับเห็นไหมอย่างนี้นี่ นี่นะครับ แล้วก็เป็นลานแบบดันถอยวิ่งไปข้างหน้านี่ดันถอย วิ่งไปข้างหน้านะครับข้อดีของพวกรถพวกนี้บอกแล้วก็คือเขาเดินทางไปทำงานได้เร็วได้ไกลนะครับแต่ว่าการเข้าพื้นที่ที่มันวิ่งลำบากหรือว่าทางก่อสร้างที่เป็นเขาเป็นเนินเนี่ยจะสู้รถล้อแบบนี้ไม่ได้เนาะตีนตะขาบนะครับอันนี้เป็นเรียกล้อยาง นี่คันที่เราชอบที่สุดสำหรับวันนี้นะสำหรับพลรีวิวก็คือคันนี้เพราะว่า ขนาดมันกำลังดีอ่ะเนี่ยกำลังน่ารักเล่นง่ายนะพกไปไหนมาไหนได้แล้วก็ มันดูแบบสเกลกำลังสวยขยับแขนได้ทุกท่อนด้วยคือนี่ท่อนที่หนึ่ง ท่อนที่สอง ท่อนที่สามได้หมดเลยเห็นไหมครับแล้วก็ต้องหมุนได้นี่แมคโครต้องหมุนได้สามร้อยหกสิบองศาอย่างนี้นี่ นี่เห็นไหมรายละเอียดตัวรถนะครับดูดูใกล้ๆกัน ล้อแน่นอนนะครับรถแมคโครพวกนี้เนี่ยถ้าเป็นล้อแบบตีนตะขาบหมุนได้จริงๆมันจะค่อนข้างยากเพราะมันจะแพงเนาะเป็นยางก็จะเป็นล้อหลอกกันทั้งหมดนะครับแบบนี้มีล้อจริงๆอยู่ด้านล่างให้วิ่งได้ นะครับแล้วก็ห้องคนขับ เปิดโล่งอีกแล้วแต่อันนี้ลวดลายเยอะนะสกรีนมาหมดนะครับห้องเครื่องก็ทำเป็นกระโปรงสีดำมานี่ นะครับแขนหมุนได้อย่างนี้นะครับคันนี้มาพร้อมกับรถบรรทุกเหมือนกันสังเกตไหมที่เรารีวิวมาหลายคันเนี่ยคันนี้เนี่ยหรือว่าคันนี้คันนี้คันนี้เนี่ยส่วนใหญ่มาเป็นชุดหมดนะครับเพราะอะไรเพราะว่ามันเป็นคันเล็กๆนะถ้าขายคันเดียวยี่สิบ สามสิบมันก็ไม่ได้ราคาราคาไม่มีกำไรเนาะเขาขายเป็นชุดหกสิบ แปดสิบ ร้อยหนึ่งนะครับอันนี้เป็นคันที่เราชอบมากอีกคันหนึ่งนะครับแมคโครคันไซส์จิ๋วแต่ฝีมือการทำงานไม่จิ๋ว ต่อไปคันนี้ คันนี้ผ่านศึกมาโชกโชนนะครับดูได้ตัวเบาะคนขับหายไปแล้วแต่ เอามารีวิวให้ดูเพราะอะไรเพราะคันนี้เนี่ย ถ้าดูบุ้งกี่นี่บุ้งกี่ ใหญ่บุ้งกี่ใหญ่เห็นไหมเทียบกับตัวรถบุ้งกี่อันเริ่มเลย นะครับแล้วก็เป็นคันที่เล่นสนุกอ่ะเพราะว่าไซส์กับพอดีมือนะครับนี่เขียนล้อยังลื่นอยู่เลย ล้อยังลื่นอยู่นะครับออกไปเล่นทรายเล่นน้ำต่างๆเนี่ย ทนมือทนไม้ทนมือนะครับคันนี้ไม่มีลานเนาะเข็นอย่างเดียวนะครับก็มาเป็นเซตเหมือนกันครับคันนี้ก็เป็นอีกคันหนึ่งที่เราชื่นชอบ แล้วก็ที่ขาดไม่ได้เดี๋ยวนี้ ร้านของเล่นชอบมีคือ พวกรถ ดี ไอ วาย ทั้งหลายนะครับก็คือพวกที่มีน็อตอย่างนี้ เนี่ยสามารถถอดได้เปลี่ยนอุปกรณ์ได้อันนี้ก็มีอุปกรณ์เป็นตัวบุ้งกีหรือว่ารถแมคโครมาให้ด้วยนะครับนี่ ซึ่งแบบนี้มันจะได้หลายข้ออยู่แล้วนะเพราะว่ามันเป็นรถที่มีข้อต่อเป็นน็อตหลายจุดเนี่ยตรงนี้หนึ่ง สอง สาม นะครับนี่หนึ่ง สอง สาม พับได้สุดเลย บุ้งกีก็ใหญ่เหมือนกันนะครับ แล้วก็ล้อ แต่ว่าพวกนี้ล้อเขาจะไม่ค่อยลื่นเนาะ เพราะว่ามันเป็นน็อตหมุนน่ะนะครับ เป็นน็อตหมุนเนี่ย คือเวลาเราทำอย่างเงี้ยลื่นจริง แต่ว่าพอเราเข็นๆเนี่ย มันก็จะไม่ค่อยสมมาตร ไม่ค่อย balance เนาะ มันก็จะไม่ค่อยหมุนนะครับ คันนี้ก็เล่นสนุกอยู่นะครับ แต่ว่าแพงอยู่นะ อันนี้ซื้อมาน่าจะ ห้าสิบเก้า บาทคันเดียวเนี่ย แต่ถ้าขายเป็นเซ็ตมันจะเซ็ตหนึ่งประมาณสองร้อยกว่าบาท มี สามสี่ ชิ้นอุปกรณ์นะครับ เปลี่ยนได้เนาะ ต่อไปนี่ รีฟาน อันนี้เป็นออกแนวแบบว่าสมจริงนิดนึงนะครับ ก็คือจะเป็นรถตักที่เขาเรียกว่าเอวอ่อน เอวอ่อนคืออะไร นี่ อันนี้เหมือนเอวมันใช่ไหม มันเลี้ยวตรงนี้ นี่ นี่ เลี้ยวซ้าย เลี้ยวขวา เลี้ยวซ้าย เลี้ยวขวา ซ้าย เลี้ยวขวา เห็นไหม นี่นะครับ เรียกรถเอวอ่อน เฮ้ ดู เอวอ่อนจริง ล้อมันไม่ได้เลี้ยวนะ แต่มันเลี้ยวที่เอวรถ เห็นไหม ล้อมันตรงตลอด เห็นไหมครับ ดูนะฮะ แล้วเลี้ยว เลี้ยว นี่นะครับ คันนี้จำลองมาจากรถที่ใช้งานจริง เพราะฉะนั้นเนี่ยก็จะมีความสมจริง แล้วก็ลูกเล่นปัจจุบันของรถขุดก็มักจะเป็นแบบนี้ คือมีแกนใหญ่ตรงนี้มา แล้วก็ให้ทำนี้ ปึ๊บ นี่มันก็จะตักลงไปอย่างนี้เห็นไหมอ่ะดูนะ นี่แตะที่พื้นละ ดึงกลับ มันก็จะกลับอันนี้มาก่อน แล้วก็ยก ดึง ยก อืม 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 เห็นไหม นี่ อ่า เห็นไหมครับ มือเราก็จะได้ไม่ต้องแบบไปคอยจับอย่างนี้ มันยกนี่ เราทำนี้ ปึ๊บ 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 นี่ ปึ๊บ ปึ๊บ อ่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ อ่า นะครับ ตัวห้องคนขับ มีรายละเอียดยังไงนี่ เห็นไหม มีพวงมาลัยมาให้นะครับ มีกระจกปิดมาเป็นพลาสติกใส แล้วก็ห้องเครื่องต่างๆ นี่ สกรีนลายมาว่า truck หรือว่ารถบรรทุกนะครับ มีท่อไอเสียนะ มีกรองอากาศต่างๆ ครบเลย ด้านหลังมีตะแกรงทำเป็นแบบว่าห้องเครื่องยนต์ด้วยนะครับ รายละเอียดดี ล้อเป็นยาง แล้วก็เป็นลานด้วยนะ แต่ว่าลานฝืดหน่อยแล้ว ไปลงทรายมาหลายรอบนะครับ คันนี้ก็คันละ แปดสิบเก้า นะครับ ซื้อมาจากร้านขายของเล่นแถวบ้าน เล่นสนุกใช้ได้ ต่อไปนี่เจ้าคันนี้เลยนะครับ จากร้านขายของเล่น คันนี้เป็นรถแท็กเตอร์นะครับ น้องอาจจะเคยเห็นกันหรือใครอาจจะมีอยู่นะครับ ก็คือเป็นเจ้ารถแท็กเตอร์ที่เขามีลูกเล่นมากมายหลายแบบมาก ไม่ว่าบางทีเนี่ยเราไปเจอสีนี้แต่ว่ามีข้างหลังเป็นต่อมาเป็นที่ตัก หรือบางทีก็ต่อพ่วงมาเป็นลากวัว เป็นที่ใส่ของเป็นบรรทุกไม้นะครับ หรือบางทีก็มีด้านหน้าเป็นที่ดันดินที่ตักดิน เป็นใบมีดดันดินก็มี แต่คันนี้เราซื้อมาเป็นรถแมคโครก็คืออย่างนี้ นี่ด้านหน้าตักได้อย่างนี้ สังเกตไหมสามท่อนหนึ่งสองสามนี่นะครับ คันนี้ซื้อมาจากร้านมินิมาร์ทแถวบ้านเหมือนกัน มินิมาร์ทเยอะมากแถวบ้านนะครับ แล้วก็นี่มีลานมีลานลานดีด้วยลานดีนี่กำลังเยอะนี่นะครับลานดีรายละเอียดตัวรถมาดูนี่ห้องคนขับมีพวงมาลัยมีเบาะนะครับมีเบาะมีพวงมาลัยเนาะหลังคามีช่องระบายอากาศท่อไอเสียหนึ่งสองฝั่งเครื่องแรงมากนะครับตรงนี้มีรายละเอียดเครื่องยนต์มาให้นะครับตัวแขนยกได้แบบนี้นี่ตั้งฉากเลยตั้งลงมานะครับล้อหลังเป็นฟรีล้อหน้าเป็นลาน นะครับมีบันไดทำจำลองมาให้ราวกันตกอ๋อสติกเกอร์ไฟหลุดไปแล้วนะครับจริงๆมีสติกเกอร์ติดมานานๆเดี๋ยวนี้จะเจอของเล่นที่เป็นสติกเกอร์เนาะส่วนใหญ่เป็น paint สีหมดแล้วนะครับนี่เป็นสติกเกอร์ อันนี้ก็เล่นดีนะครับทนไม้ทนมือแต่ว่า จุดอ่อนคือตรงเนี้ยมันอาจจะหักง่ายนะอันนี้ก็หักไปแล้วเราติดกาวไว้นะครับจริงๆมันหมุนได้นะหมุนได้สามร้อยแปดสิบองศา นะครับ ต่อไปคงอยากดูกันคันใหญ่ คันใหญ่สองคันนี้จริงๆต้องบอกว่าเหมือนเหมือนกันแต่ว่าต่างกันที่สีกับขนาดต่างกันนิดหน่อยนะครับคันใหญ่นี่เล่นสนุกที่สุดเพราะอะไรไปทะเลนี่บุ้งกี่มันใหญ่ไงตักได้เยอะดูเอาคันเล็กเข้าไปอยู่ได้เลยนี่ นี่ตักไมคโครคันเล็กได้เลยพ่อลูกกันใช่ไหมว่าไงเจ้าลูกชาย นี่เห็นไหมครับว่าไงว่าไง สวัสดีครับสวัสดีครับนะ นะครับแมคโครคันใหญ่นะครับก็ตีตะตีตะขาบก็เป็นแบบหลอกนะครับเป็นล้ออยู่ด้านล่างด้านล่างล้อหน้านะเป็นลานหรือจะเรียกว่าล้อหลังก็ได้ถ้าอยู่อย่างนี้ก็เป็นล้อหลัง นะครับอยู่อย่างนี้เป็นล้อหน้า <laughs> นะครับรายละเอียดนี่ เครื่องยนต์มีตะแกรงมาทำเป็นสีดำให้สีมันตัดนิดนึงแล้วก็มีอะไรเนี่ยต้องมีถังดับเพลิงเพราะรถพวกนี้บางทีเครื่องมันร้อนใช่ไหมโอ้โหจำลองมาแบบเหมือนสมจริงมาก มีท่อระบายอากาศนะครับท่อไอเสียมีขวานด้วยเผื่อฉุกเฉินนี่ท่อเครื่องยนต์ ตรงนี้ทำเป็นเส้นๆแบบสายไฟสายไฮดรอลิกนะครับ ห้องคนขับ มีเบาะที่นั่งมีมอนิเตอร์คนขับแล้วก็มีคนขับมาด้วยนะครับแต่อันนี้เราเอาคนขับออกไปแล้ว แขนแน่นอนครับพอเป็นคันใหญ่เนี่ยรายละเอียดของพวกแขนเนี่ยมันจะดีอย่างนี้สามท่อนอยู่แล้วมาตรฐานหนึ่ง สอง สาม หนึ่ง สอง สาม นะครับ นี่ก็เป็นรายละเอียดของเจ้าคันใหญ่นะครับอ่ะมาดูเจ้าคันใหญ่ที่สุดในวันนี้กันคันสุดท้ายยี่ห้อ King นะครับ King จริงๆเนี่ยก็จะเหมือนคันเมื่อกี้เลยนะครับแต่วันนี้ว่าตรงนี้จะยังแน่นอยู่นะปึ๊บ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 นี่สามท่อนเหมือนกันแต่ตรงนี้ตรงนี้มันตักได้น้อยตรงนี้มันงอได้น้อยนะครับก็ไว้ตักทรายเล่นสนุกสนุกนะครับตักได้เยอะตักแป๊บเดียวเต็มรถบรรทุกเลยนะครับคันนี้นี่เป็นลานเหมือนกันนะครับหน้าหลังกลับได้หมุนสามร้อยหกสิบองศา นี่เป็นพ่อลูกได้ไหมดูสิ พ่อลูกได้ไหม นี่ พ่อลูกได้เหมือนกันเลยสวัสดีครับป๊านี่ นะครับนี่ก็มีความเล่นสนุกนะครับด้านบนจริงๆก็เหมือนกันแต่ว่าอันนี้สีดำที่เป็นตะแกรงเหล็กเราหลุดออกไปแล้วนะครับรายละเอียดเหมือนกันเลยเนี่ยมีพลั่วนะครับมีสายไฟมีเครื่องยนต์ต่างๆมาสายเคเบิลต่างๆมีพร้อมนะครับรายละเอียดด้านบนนี่ที่ยก ห้องคนขับ ก็เหมือนกันนะครับคนขับแล้วก็ออกไปแล้วด้วยนะครับแต่ว่าอันนี้ลวดลายจะเป็นสกรีนมาเป็นรูปรถแมคโครเลยอันนู้นจะเป็นสติกเกอร์นะครับนี่เป็นสกรีนเลยนะครับก็สำหรับวันนี้เรามาดูกันทั้งหมดนะครับก็คือเป็นรถขุดหมดเลยทั้งหมดกี่คันดูสิ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้าและสิบคันนะครับวันนี้เจ้าแมคโครรถขุดทั้งหมดสิบคันมาให้น้องๆได้ดูกันถ้าถูกใจเห็นคันไหนแล้วเราถูกใจไปเจอที่ตลาดที่ร้านมินิมาร์ทแถวบ้านชอบใจจากดูคลิปนี้สนใจก็ซื้อลองมาเล่นกันได้นะครับคลิปนี้ถูกใจฝากกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ ให้ด้วยนะครับขอบคุณครับ